สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาอัปเดต โอ บี ห้าสิบ โอ บี สี่สิบเก้า ว่าแตกต่างกันยังไงนะครับ เวลาโดดจากร่มกับการอัปเดตการโดดร่มแบบใหม่นะครับผมจากที่ผมได้ลองมานะครับผมก็ไม่แน่ใจว่ามันแตกต่างกันตรงไหนนะครับผมนะ ก็ลองไปลองมานะครับดูจากหลาย ๆ คลิปนะครับผมแต่ก็ มันไม่ได้แตกต่างนะครับผมก็ทุกคนคิดเห็นยังไงบ้างนะครับผมนะแต่สำหรับผมนะครับ อะไรที่แบบมันเป็นไปไม่ได้เนี่ยไม่มีครับผม ผมก็เลยลองซูมไปอีกทีนะครับผมนะครับ ที่จริงแล้วมันแตกต่างตรงนี้นะครับผม นี่เลยครับผมนะครับ ผมจะลองซูมตรงนี้นะครับ เวลาเรากดโดดร่มนะครับผม ทางด้านขวา โอ บี ห้าสิบ มันจะแบบดิ่งตัวจนสุดนะครับ แต่ทางด้านซ้าย โอ บี สี่สิบเก้า จะดิ่งไม่สุดนะครับผม ก็เลยทำให้แบบว่าการดิ่งโดดจากร่มเนี่ยมันจะแบบโดดได้ดีกว่ามีประสิทธิภาพกว่า แล้วก็จะมองเห็นศัตรูได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมนั่นแหละครับผมอ่าก็ประมาณนี้เลยแล้วครับผมกับการอัปเดตการโดดร่มแบบใหม่กับ โอ บี ห้าสิบ นั้นเองแหละครับ โอเคครับผม